สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหนวดเด่นอ่านให้ฟัง เป็นช่องที่นำหนังสือดีๆทั้งไทยและต่างประเทศ มาอ่านมาย่อยให้ท่านได้ฟังนะครับ ถ้าท่านเห็นว่าเนื้อหามีประโยชน์ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องกันไว้ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่าน และท่านเองก็จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆที่ผมนำมาเสนอนะครับ อี พี นี้เป็นตอนที่ สิบเอ็ด นะครับของหนังสือเล่มนี้ครับ Good Vibes Good Life ใช้คลื่นพลังบวก ดึงดูดพลังสุขของคุณเวกคิงนะฮะ ตอนที่ สิบเอ็ด มีชื่อว่า ค้นหาความหมายของการมีชีวิตอยู่ ในการที่เรามีชีวิตอยู่บนโลกนี้นั้น แสดงว่าเรามีอิทธิพลต่อโลกนะครับ เราเป็นฟันเฟืองเล็กๆ ที่ช่วยสร้างความเปลี่ยนแปลง เราทุกคนมีเหตุผลเพียงพอต่อการมีชีวิตอยู่บนโลกนี้นะครับ เพราะถ้าไม่มีโลกก็ไม่เอาเราไว้เช่นกันนะฮะ เหตุการณ์เล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวันแต่ละนาที รวมถึงการตัดสินใจทำอะไรบางอย่างในเสี้ยววินาที อาจทำให้เหตุการณ์ต่างๆของชีวิตในอนาคตแตกต่างกันอย่างมหาศาลนะครับ ฟัง อี พี นี้จบ อาจทำให้คุณมีมุมมองต่อชีวิตเปลี่ยนไปนะครับ โอเคครับผม เข้าสู่เนื้อหากันเลยนะฮะ ชีวิตจะทดสอบคุณก่อนที่จะให้สิ่งดีๆแก่คุณ ความเปลี่ยนแปลงที่ดีที่สุดในชีวิต บางอย่างมีผลมาจากประสบการณ์ที่เจ็บปวดที่สุด เราจำเป็นต้องเผชิญกับช่วงขาลงในชีวิต เพื่อที่จะเกิดภูมิปัญญา ความเข้มแข็ง และความรู้ที่จำเป็นสำหรับช่วงขาขึ้น เวลาเผชิญกับช่วงขาลง ขณะเดินทางไปสู่ความเปลี่ยนแปลง ชีวิตอาจชวนสับสนและท้าทาย จึงเป็นเรื่องยากที่จะเชื่อกระบวนการและเชื่อมั่นว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้น แต่ต้องจำไว้ว่าการนำบทเรียนที่ได้มาใช้ในระหว่างทาง จะทำให้เราเลือกเดินทางที่ดีกว่า เพื่อก้าวไปข้างหน้า ถ้าคุณเคยอกหักมาก่อน คุณอาจตัดสินใจว่าต่อไปจะระวังเวลาเลือกใครมาเป็นแฟน นี่อาจจะพาคุณไปสู่หนทางหาคู่แท้ ซึ่งเป็นคนที่ดีต่อคุณมากกว่าคนที่แล้วมา ทุกทางเลือกจะนำไปสู่ทางเลือกอื่นๆอีกมากมาย ระหว่างการใช้ชีวิตในแต่ละวัน จำไว้ว่าถ้าคุณเลือกทางที่แตกต่าง แม้เพียงอย่างเดียว คุณก็อาจเผชิญกับวันที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง สมมุติว่าหนุ่มคนหนึ่งกำลังจะไปเจอสาวในโรงภาพยนตร์ในการออกเดทครั้งแรก แต่ตัดสินใจหาอะไรกินก่อน ทำให้ท้องไส้ปั่นป่วน เลยต้องเข้าห้องน้ำจนไปหาคู่เดทสาย สาวคนนี้ขี้เกียจจะรอ เธอก็เลยออกจากโรงภาพยนตร์ไป ก่อนที่เขาจะมาถึง พอเขามาถึงโรงภาพยนตร์เลยรู้ว่าเธอไปแล้ว เขาจะเดินทางกลับบ้าน แต่บังเอิญไปเจอสาวอีกคนและปิ๊งทันที พวกเขามีโอกาสได้คุยกัน ตกหลุมรักกัน แต่งงานกัน และมีลูกด้วยกัน สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพียงเพราะเขาเลือกหาอะไรกินก่อน ทำให้ท้องเสียเลยเข้าห้องน้ำ และภรรยาของเขาอาจจะเป็นคนก่อนหน้านี้ก็ได้ ถ้าเขาไม่เลือกที่จะหาอะไรกินก่อน อย่างไรก็ตาม ไม่มีอะไรมาการันตีว่าการตัดสินใจแบบไหนถูก แบบไหนผิด ทุกอย่างเชื่อมโยงกันหมด ถ้าเคยมีเรื่องเศร้าในอดีตมาก่อน ลองคิดถึงสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นสิครับ แล้วจะเห็นว่ามันเชื่อมโยงกัน เหตุการณ์แรกได้สร้างทางเลือกที่แตกต่างออกไป และนำทางให้คุณพบเจอสิ่งอื่นบางอย่าง บางครั้งเราก็ต้องย้อนกลับไปมองเหตุการณ์ที่ผ่านมาในชีวิต และเริ่มเชื่อมจุดต่างๆเข้าด้วยกัน อาจมีเหตุผลสำหรับเหตุการณ์แต่ละอย่าง ถ้าดูดี เรื่องราวต่างๆอาจสมเหตุสมผลขึ้นมา แต่ถ้าเป็นเช่นนั้น แน่ใจได้เลยว่าทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคต ต่างก็เกิดขึ้นอย่างมีเหตุผล ไม่ว่าจะทำให้เจ็บปวดหรือสุขก็ตาม ชีวิตจะควบคุมคุณ ทั้งเหวี่ยงคุณ เตะคุณล้ม แล้วยังกระทืบคุณ แต่คุณก็ยังมีชีวิตรอดและเดินเหินอยู่ได้ ในรูปแบบใหม่ที่ดีกว่าเดิม เพราะคุณผ่านความท้าทายที่บางคนรู้สึกว่ายากเย็นมาได้แล้ว ถ้าจะภาวนาขอให้สถานการณ์ที่เจอเปลี่ยนไป ให้ระลึกว่าคุณอยู่ในสถานการณ์นั้นเพื่อที่คุณจะได้เปลี่ยนแปลง ชีวิตให้บทเรียนในแบบที่เราจัดการได้ และช่วยให้เราดึงจุดที่ดีที่สุดของเราออกมา แล้วจะทดสอบอีกเพื่อให้แน่ใจว่าเราได้เรียนรู้บทเรียนที่ผ่านมาแล้วจริงๆ บททดสอบเหล่านี้บางอย่างก็โหดร้าย และบางอย่างก็ค่อนข้างปราณี บางช่วงเราก็เจออุปสรรคเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า อาจเป็นเพราะเราไม่ได้เรียนรู้บทเรียนที่ผ่านมาแล้วอย่างถ่องแท้ คุณเกิดมาพร้อมความเป็นไปได้ ความสามารถ พรสวรรค์ สติปัญญา ความรัก และความเฉลียวฉลาดที่จะแบ่งปันให้กับโลกใบนี้ คุณเกิดมาเพื่อทำให้โลกใบนี้ดีขึ้น ผมเชื่อว่าทุกคนมีจุดหมายในชีวิตที่จะสร้างประโยชน์ให้แก่โลก จุดมุ่งหมายนี้รวมไปถึงประสบการณ์ความรัก และความเบิกบาน คือเหตุผลที่พวกเรามีชีวิตอยู่ จุดมุ่งหมายทำให้ชีวิตเรามีความหมาย พวกเราส่วนใหญ่พบว่าเป็นเรื่องยากที่จะรู้ว่าจุดหมายที่แท้จริงของเราคืออะไร บางคนอาจรู้ แต่ก็มักถูกบังคับให้ทำตามธรรมเนียมสังคม และปฏิเสธจุดหมายที่แท้จริงของตัวเอง คนที่ไม่ค่อยเชื่อในจุดหมายที่สูงขึ้นนั้น จะไม่ได้มีชีวิตอย่างเต็มที่ พวกเขาจะใช้ชีวิตที่มีเพียงเพื่อหารายได้พอประทังชีวิต จุดหมายในชีวิตของพวกเขาจะขับเคลื่อนด้วยความอยู่รอดไปวันๆเสมอ ซึ่งก็คือความจำเป็นต้องใช้จ่าย แน่นอนว่าการใช้จ่ายก็สำคัญ เราต้องจ่ายค่าอาหาร ค่าน้ำที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่ม และค่าน้ำค่าไฟ แต่เชื่อจริงๆหรือว่าคุณเกิดมาบนโลกนี้ เพียงเพื่อมีตัวตนในลักษณะนี้แล้วก็ตายไป เชื่อจริงๆหรือว่าชีวิตคือการหาแค่เงินเท่านั้น ชีวิตจะดีขึ้น ถ้ามีจุดหมาย เมื่อพบเหตุผลอันเปี่ยมด้วยความหมายในสิ่งที่ทำอยู่ คุณจะรู้สึกเติมเต็ม คนจำนวนมากใช้ชีวิตในแต่ละวันไปกับการทำงานที่ไร้ความหมายสำหรับพวกเขา และใช้ชีวิตอย่างอิสระหนึ่งหรือสองวันในสัปดาห์เท่านั้น ชีวิตมันยากและเงินก็ช่วยเราเป็นอิสระขึ้น แต่ขอให้เชื่อว่า คุณสามารถบรรลุจุดมุ่งหมายเพื่อเพื่อนมนุษย์ได้ และยังมีรายได้เพียงพอต่อความต้องการ จุดมุ่งหมายนี้ไม่ต้องเป็นเรื่องใหญ่โต คุณไม่ต้องเป็นดาไลลามะองค์ต่อไป หรือมาร์คซักเกอร์เบิร์กคนต่อไป อย่างไรก็ตาม คุณต้องค้นหาเพื่อเพิ่มคุณค่า และทางเดียวที่จะทำได้ก็คือ การทำสิ่งที่ชอบอย่างเต็มที่ นี่คือเหตุผลว่าทำไมความชอบจึงมีบทบาทสำคัญต่อการใช้ชีวิตที่ดีกว่า สิ่งที่คุณเข้าหาโดยธรรมชาติ ไม่ได้เป็นความบังเอิญ มันเลือกคุณแบบเดียวกับที่คุณไล่ตามมัน เรื่องก็ง่ายๆแค่นี้เอง เพราะฉะนั้นไม่ต้องทำให้สับสนเกินไป ว่าคุณต้องคิดทุกอย่างไว้พร้อมสรรพ แล้วก็อย่าหลอกตัวเองและบังคับให้ทำสิ่งที่รู้ว่าไม่เหมาะสม คุณไม่จำเป็นต้องรีบเลิกทำสิ่งอื่นที่มุ่งมั่นอยู่ แล้วทำตัวเองให้เสี่ยงทางการเงิน แต่ต้องรักษาความอยากรู้อยากเห็นและความหิวกระหายที่อยากจะเปลี่ยนแปลงในทางบวก และก้าวไปสู่สิ่งที่กระตุ้นใจ กายและวิญญาณของคุณ อย่าห่วงว่าขั้นตอนต่อไปต้องทำอะไร หรือห่วงว่าสิ่งต่างๆจะปรากฏแก่คุณอย่างไร ถ้าคุณแสดงความตื่นเต้นต่อจักรวาล มันจะให้สิ่งที่น่าตื่นเต้นมากขึ้น โอกาสอันน่ามหัศจรรย์จะตามมา และช่วยให้คุณค้นพบเส้นทางชีวิต ตราบใดที่คุณลงมือทำเมื่อได้รับสัญญาณ ก้าวเล็กๆไม่ใช่เรื่องเสียหาย ทั้งยังพาคุณไปสู่สิ่งที่ใหญ่กว่า เดี๋ยวคุณจะหาทางทำสิ่งที่ชอบทำเงินได้ อาจเป็นส่วนขยายของสิ่งที่กำลังทำ หรือถ้าไม่ชอบงานที่ทำอยู่ ก็หมายความว่าคุณจะเลิกทำได้ในที่สุด แล้วมุ่งมั่นเพื่อจุดหมายจริงๆแบบเต็มเวลา คุณถูกสร้างมาด้วยความตั้งใจ และมีชีวิตเพื่อช่วยรัก ส่งเสริม ปกป้อง และให้ความสำราญ คุณมีชีวิตอยู่เพื่อแรงบันดาลใจ และทำให้คนอื่นยิ้ม คุณมีชีวิตอยู่เพื่อทำสิ่งที่แตกต่าง คุณจะไม่ได้อยู่บนโลกนี้ในเวลานี้หรอก ถ้าไม่ได้มอบสิ่งใดๆให้คนอื่นเลย การมีตัวตนของคุณมีจุดหมายอยู่เบื้องหลัง และพอค้นพบว่าสิ่งนั้นคืออะไร คุณไม่เพียงแต่จะเปลี่ยนพลังงานของโลกนี้ แต่ยังได้ประสบความอุดมสมบูรณ์ในทุกด้านของชีวิตด้วย โอเคครับ ก็จบลงไปนะครับใน อี พี นี้ เราต้องหาให้เจอนะครับว่าเรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไร อะไรคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆ และนั่นจะทำให้คุณบรรลุเป้าหมายสูงสุดของชีวิตนั่นเองนะครับ ใน อี พี ต่อไปจะเป็นตอนสุดท้ายของเล่มแล้วนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาด ผู้เขียนจะมีสรุปท้ายเล่มด้วยนะครับ น่าสนใจมากๆเลยนะครับผม โอเคครับสำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับผม ถ้าเห็นว่าเนื้อหามีประโยชน์ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องกันไว้ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่าน และท่านเองก็จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆที่ผมนำมาเสนอนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ